สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ นะครับ วันนี้ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อเมนูแบบตางเหนือครับ แก๋งยอดน้ำแก้วใส่จิ๊นอกไก่ครับ นี่ปาโต้ ก่ำลังแก๋งฮ้อนๆ นะครับ โอ้ อายออกกุ้มเลยนะครับ นี่ปาโต้ครับ ยอดน้ำแก้วก็อ่อนๆ เหมาะๆ ครับ ใส่อกไก่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ จิ๊นอกไก่นุ่มๆ หอมๆ นะครับ นี่ครับ ผ่อยอดน้ำแก้วครับ ผมจะใส่จะไคร้ด้วยนะครับ ครับ โอ้โห อายออกกุ้มเลยครับ นี่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เป๋นเมนูแบบเมืองๆ เมนูตี้หากิ๋นได้ง่ายๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ แต่สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ แก๋งยอดน้ำแก้ว หรือว่ายอดฟักทองอ่อน แก๋งยอดฟักทองอ่อน ใส่เนื้ออกไก่นะครับ จิ๊นอกไก่นี่ก็จะมีความนุ่มความหอม มีเอกลักษณ์ของเปิ้นนะครับ แต่ยอดน้ำแก้วอ่อนๆ จี้นะครับ เฮาเก็บมา เฮามาใส่เป๋นก้อมเป๋นก้อมจี้นะครับ แล้วก็มาแก๋ง ตุ๊บจะไคร้ใส่เหียนะครับ อร่อยนะครับ เรื่องความลำเนี่ยครับ ก็อยู่ตี้ปากใผมันเน้อครับ ใผชอบเผ็ดก็ใส่พริกนักหน้อยนึ่งนะครับ ใผตี้บ่ชอบเผ็ดก็เอาจ๋างพริกหน้อยนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สมาปรุงเลยนะครับ เอาจ๋างเกลือใส่เกลือใส่น้ำป๋าไปครับ จ๋างผงชูรสก็เอาเติมไปครับ ผงชูรสนี่ก็อยู่ตี้ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนบ่ชอบใส่ก็บ่ต้องใส่นะครับ แต่ผมนี่ก็ชอบใส่อยู่นะครับ ใส่นักยิ่งนัวนะครับ ใส่นักก็ลำ ใส่น้อยก็บ่ลำ แล้วแต่ความชอบนะครับ นี่ครับ แก๋งมันน้ำแก้ว ใส่จิ๊นอกไก่ครับ ปะโต้ครับ ปดออกมาได้หน้าต๋าเป๋นจาอี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ป้อแม่ปี้น้องผ่อครับ เมืองเหนือครับ แบบเมืองๆ ครับ ตี้คลิปตี้ผมได้กิ๋นไปก็มีหลายคลิปแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็มาผ่อตี้ในหม้อนี่ครับ ปดใหม่ๆ เยียะใหม่ๆ ครับ อายออกกุ้มจี้นะครับ กิ๋นกับข้าวอุ่นนะครับ ข้าวอุ่นหม้อๆ ครับ บ่าเจ๊านี่ครับ กับเยียะบ่าเจ๊านี่นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ เอาตั้งพร้อมกั๋นนะครับ โอ้โห ครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ตางภาคอื่นก็เยียะตวยได้นะครับ แก๋งได้นะครับ ยอดน้ำแก้วได้มา ซื้อจากกาดมาก็ได้นะครับ ซื้อจากกาดมาก็มาหักมาใส่มาซอยใส่ นี่ครับ ใส่อันป๋าทูเก็มตวยนะครับ ครับ ผ่อกั๋นชัดๆ ครับ ปาโต้ครับ เมนูนี่ลำแน่นอนครับ เป๋นเมนูแบบหาง่ายๆ เน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นะครับ คลิปนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อแก๋งยอดน้ำแก้วหนุ่ม หรือว่ายอดฟักทองหนุ่ม ใส่จิ๊นอกไก่ ใส่เนื้ออกไก่ หน้าต๋าก็เป๋นจาอี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนเน้อครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งหื้อผมจิมเน้อครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะครับ บ่ว่าจะเป๋นคลิปแอ่ว คลิปไปแอ่วสถานตี้ต่างๆ คลิปทำเมนูอาหารจาอี้นะครับ แล้วก็คลิปปาป้อแม่ปี้น้องกิ๋นเมนูอาหารต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป๋นตางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้นะครับ ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้คนเน้อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ